สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ Cherokee Veteran Park นะครับทุกคน ก็จะมีรูปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รูปปั้นนะครับทุกคน Cherokee Veteran Park ครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนว่าเป็นทหารอนุสาวรีย์ครับผมอนุสาวรีย์ของทหารผ่านศึกนะครับผม ก็จะมีอายุ อ่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับผมก็มาโชว์นะครับแล้วก็จะเป็นอ่าอ่านี่นะครับผมทุกคนข้างหลังผมนะครับผมเนี่ยฮะก็จะเป็นอ่า Cherokee Veteran Park นะครับ ก็จะมีให้เห็นนะครับทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวพาผมจะพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นซึ่งผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเชอโรกีนะครับผมทุกคน ก็เป็นเชอโรกีที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเขาก็ได้อพยพไปที่เอ่อโอกลาโฮมานะครับผม ก็โดนคำสั่งนะครับที่ย้ายให้ย้ายออกจากพื้นที่นะครับ สมัยก่อนแต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับผม ที่ที่เห็นอยู่นี่คือเขาก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นี่จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ทุกคนของทหารผ่านศึกนะครับ ที่สำคัญนะครับ ทุกคนเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย ก็จะมีเอ่อในพื้นที่ก็จะเห็นหมีนะครับ ทุกคน ซึ่งจะเป็นหมีนะครับ <laughs> นี่นะครับ ทุกคนสวยไหมครับ เป็นหมีซึ่งเขาบอกจริงๆมันเป็นหมีรูปปั้นก็จริงอะครับ แต่ว่าอ่าเขาบอกว่าในพื้นที่เนี่ยนะครับ ผมทุกคน ในพื้นที่แห่งนี้ก็จะมีหมีนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นหมีอยู่กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ผมทุกคน ซึ่งแต่ละอีกอย่างก็คือรูปปั้นตรงนี้ก็จะมีอยู่ทั่วเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมีลวดลายต่างกันไปนะครับ สวยงามมากๆครับทุกคน ก็จะมีไกด์ให้ทุกคนได้ฟังนะ เดี๋ยวผมไปฟังดูว่าไกด์เขาพูดว่าอะไรนะครับผมทุกคน ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับ ข้างหลังผมนะครับ ทุกคนเขาสูงมากๆเลยครับภูเขาสูงนะครับ ผมทุกคนข้างหลังฮะนู่นนะครับ ผมทุกคน สูงมากๆซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ตั้งรกรากของชาวเชอโรกีเลยนะครับ ทุกคน คือรู้สึกทึ่งมากๆครับ ทึ่งมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น ได้เห็นแบบว่า คือที่จริงผมก็อยู่ที่เชอโรกีนะจะว่าไปแล้ว แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เห็นว่า เออมันเขาอพยพย้ายออกจากที่นี่นะครับ ทุกคน ซึ่งเป็นที่ที่แบบว่าสวยงามมากๆ มีภูเขาอะไรล้อมรอบหมดเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับก็ได้รอดจากพายุเฮอริเคนเฮเลนานี่นะครับผม เพราะว่ามีภูเขาล้อมรอบ ภูเขาแบบสูงล้อมรอบ พื้นที่ทำให้บ้านเรือนเนี่ย ปลอดภัยจากเฮอริเคนได้อย่างดีภัยธรรมชาติได้อย่างดีเลยครับผมขอขอบคุณครับ